เราฝึกปฏิบัติกันมานะคะ ถึงตรงจุดนี้แล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราละเลยกันไปนะ คือเราจะต้องฝึกในการที่จะเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมนะคะ เราเป็นคนที่อธิษฐานเก่งขอเก่งนะ แต่เราอ่ะไม่เคยฝึกแล้วก็ไม่รู้วิธีในการที่จะเตรียมตัวเองนะคะ ฝึกให้ตัวเองเนี่ยเป็นผู้รับนะคะ เราขอไปแล้วเราอธิษฐานไปแล้วนะคะ เราจะฝึกยังไงให้เราได้รับในสิ่งที่เราอธิษฐานหรือว่าขอไปนะคะ การเตรียมตัวนี้มันก็คือเป็นการ โฟกัสในสิ่งที่เราขอไปอะค่ะ อยู่กับมันนะคะ ใช้ชีวิตอยู่กับมันเนี่ยให้มากพอ ให้มีเวลานานมากพอนะคะ ส่วนใหญ่เราจะขอหรืออธิษฐานอย่างเงี้ย แป๊บๆไม่ได้แล้วก็เลิกโฟกัส อ๋อไม่ได้แล้ว แล้วก็ไม่เชื่อมั่น ไม่วางใจไม่ศรัทธาอะไรแล้ว ก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แล้วเราก็เลิกนะคะ เลิกเชื่อมั่น เลิกขอ เลิกโฟกัสในสิ่งที่เราอยากจะได้อยากจะเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราทำใหม่ฝึกใหม่ เพราะว่าโลกสามมิติเนี่ยมันเป็นโลกแห่ง เวลาค่ะ มันมีเวลากำกับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าที่มันจะเดินทางมาถึง กว่าที่พลังงานนะคะ มันจะรวมตัวกันเป็นความหนาแน่น แล้วก็เกิดเหตุการณ์ หรือว่าเกิดเป็นวัตถุที่มันจะปรากฏขึ้นในชีวิตเราเนี่ย มันต้องใช้เวลา แล้วก็ใช้พลังงานในความหนาแน่นต่ำ หนาแน่นมากๆอะค่ะ ในมิติที่3นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอไปแล้วนะคะ ให้เราวางใจเชื่อมั่นศรัทธาว่ามันเกิดขึ้นแน่นอน แล้วเราก็คือมี เห็นภาพนั้นที่มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วเราก็ ปล่อยวางอะค่ะ ทำคลื่นพลังงานของเราเนี่ย ให้เป็นคลื่นพลังงานที่วางใจ ไม่ใช่เครียดนะคะ ไม่ใช่เครียด แล้วก็ไม่ใช่ละเลย ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่ติดกันก็คือ เครียดเกินไปว่าเมื่อไหร่จะได้ เมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่จะ เป็นสักทีในสิ่งที่แบบ เราอยากจะสร้างสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นกับเรา สร้างอาชีพ สร้างสิ่งที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นนะคะ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่นะคะ มันก็จะเกิดความเครียด ความเครียดนั้นเป็นพลังงานต่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันอาจจะ มาเคาะประตูบ้านแล้ว แต่มันไม่สามารถปรากฏในโลกความเป็นจริงส่วนตัวของเราได้ เพราะว่าการสั่นสะเทือนของตัวเราอะค่ะ มันไม่เข้าขั้วกัน มันไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันปรากฏไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือละเลยไปเลยนะคะ พอขอเสร็จปุ๊บขอทิ้งขอขว้างนะคะ ไม่โฟกัส ไม่ดูว่าเราจะทำอะไรให้มันสอดคล้องให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะ ดูซิว่าเรามีการต่อเนื่องนะคะ ต่อเนื่องจากสิ่งที่เราขอเนี่ย มีอะไรที่เราทำสอดคล้องอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา ให้มันเหมาะสมนะคะที่มันจะเกิดขึ้นไม่ใช่ขอแล้วขอทิ้งขอขว้างคือไม่ได้สนใจเลยนะคะสิ่งเหล่านั้นมันก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้มีพลังโฟกัสคืออิเล็กตรอนนะคะพลังโฟกัสอิเล็กตรอนอะคือถ้าเราโฟกัสโฟกัสโฟกัสแล้วสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะเราไม่ได้มีพลังโฟกัสนั้นมากพอมันก็เหมือนกับว่าขอไปแล้วมันก็จางหายนะพลังงานที่เราขอไปมันก็จางหายมันก็ไม่ได้มา โฟกัสมาควบแน่นมาหนาแน่นกับสิ่งที่เราจะทำให้มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นมันก็จะไม่เกิดขึ้น นี่คือเป็น อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เราจะต้องฝึกในช่วงนี้นะคะที่เรา manifest กัน manifest กันตอนนี้มัน manifest ได้แล้วนะเราก็ได้ยินแบบโอ้ยคนออกมาทำ YouTube เยอะแยะมากมายในการ manifest นะคะแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่เกิดขึ้นเพราะว่าเราอะไม่ได้ฝึกเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมนะคะให้ฝึก2ข้อนี้นะก็คือให้เราเนี่ยโฟกัสนะคะโฟกัสแล้วก็ เชื่อมั่นเชื่อถือให้นานพอแล้วก็ไม่เครียดนะคะ สิ่งนี้จะทำให้สิ่งที่เรา manifest อะค่ะมันปรากฏเห็นชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ฝึกบ่อยๆมันจะได้เป็นทักษะของเราไปเลยนะคะเราก็จะได้ manifest ได้นะคะหากชอบคลิปในแนวนี้นะคะก็กดไลค์ให้ครูด้วยนะคะแล้วก็แชร์คอมเมนต์นะคะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ